สวัสดีครับ <coughs> ผมนายอัครชัย คำจริงนะครับ อี อี หกสองหนึ่งเจ็ดสองสามหนึ่งศูนย์ห้าสองห้าขีดหกนะครับ วันนี้ผมจะมาออกแบบวงจรไฟจราจรนะครับ <coughs> นี่นะครับ ผมได้ออกแบบวงจรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือหลอดไฟแต่ละหลอดนะครับ สีแดง สีเหลือง สีเขียว และ <coughs> หลอดไฟคนหยุดข้ามถนนนะครับ จะห่างกันตัวละห้าวินะครับ แล้วก็พอมาสีเขียวนะครับคำสั่งสุดท้ายผมก็จะวนคำสั่งใช้คำสั่งวน เพื่อจะให้หลอดไฟสีแดงติดเหมือนไฟจราจรเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ <coughs> ใช้คำสั่ง ที พี นะครับ ใช้ time เพื่อว่าส่งสัญญาณจะให้หลอดไฟนี้ติดภายในห้าวินะครับ หลอดไฟสีแดง มันก็ใช้หลอดไฟสีแดงมายืมเป็นคำสั่งปิดของตัวมันนะครับ บรรทัดนี้นะครับ ต่อไปผมก็ใช้ ที หนึ่ง นะครับ ที หนึ่ง คือ time นี่นะครับ ที่ <coughs> ส่งสัญญาณให้หลอดไฟหยุดให้คนข้ามถนนนะครับ คือหลอดไฟไฟแดงกับไฟหลอดข้ามถนนผมจะให้มันหยุดพร้อมกันนะครับ เพื่อว่าหลอดไฟสีแดงหยุดแล้วปล่อยให้คนข้ามถนนได้นะครับ ต่อไปผมจะยืมหลอดไฟของคนข้ามถนนนะครับ มาใช้กับส่งสัญญาณให้ ที พี สอง สิบวินะครับ เพื่อจะให้หลอดไฟสีเหลืองติด ผมตั้งสิบวิเพราะว่า <coughs> อันนี้มันเป็นห้าวิส่งฟันส่งสัญญาณมันใช่ไหมครับ สิบวิเพราะว่าจะให้สองตัวนี้มันสองตัวนี้มันรันพร้อมกันห้าวิ แล้วอันนี้มันจะเหลือห้าวิ ก็จะห้าวิที่เหลือจะให้หลอดไฟสีเหลืองติดนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ นี่ก็จะใช้ใช้หลอดไฟสีเหลืองนะครับ ยิงสัญญาณมานะครับ เข้า ที พี สาม นะครับ เข้าที่สิบวิเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพอหลอดไฟสีเหลืองกับตัวนี้กับ ที พี สาม ทำงานสิบวินะครับ ตัวนี้ก็จะเหลือห้าวินะครับ แล้วก็ทำให้หลอดไฟสีเขียวติดภายในห้าวินะครับ <coughs> แล้วก็มาใช้หลอดไฟสีเขียวนะครับ ยิงสัญญาณมาเพื่อจะส่งให้ ที พี ที สี่ T on นะครับ <coughs> เพื่อจะให้สี่วิ แล้วก็มันจะหยุดนะครับ แล้ว T off จะใช้หนึ่งวิเพื่อจะวนโปรแกรมไปให้ ที พี หนึ่ง ทำงานนะครับ นี่นะครับ ที ห้า นะครับ ใช้ตัว ที ห้า เลยครับหนึ่งวิ แล้วก็ปิดนะครับ ที ห้า หนึ่งวิ แล้วก็จะทำงานนะครับ <coughs> ไอ้ emergency นี่ครับ ที่ผมให้ไว้ทุกอันเพื่อว่าเพื่อจะให้ล็อก emergency stop นะครับ ผมให้ทุกบรรทัดเพราะว่าเพื่อจะให้ล็อกไอ้ตัวนี้ทำงานให้มันให้มันเป็นสิบวินะครับ พอสิบวิแล้วมันจะตัดตัดตัดระวนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาลองรันโปรแกรมกันดูนะครับ นะครับ <coughs> พอนี้ไฟสีแดงกับไฟข้ามถนนติดนะครับห้าวิ แล้วก็ไฟสีเหลืองติด ห้าวินะครับ แล้วก็มาไฟสีเขียวติดห้าวินะครับ พอติดแล้วปุ๊บห้านี้ปุ๊บมันก็วนกลับมาเรื่อยๆนะครับ เป็นเหมือนไฟจราจร ตามสี่แยกนะครับ มีทั้งหมด สอง input นะครับ คือ start stop แล้วก็เออสาม input นะครับ emergency stop ด้วยครับ ส่วน output จะมีสี่ output นะครับ ก็คือหลอดไฟสีแดง หลอดไฟคนข้ามถนน หลอดไฟสีเหลือง <coughs> และหลอดไฟสีเขียวนะครับ นี่ครับ เราก็วนเหมือนกัน หลอดไฟสีแดงกับคนข้ามถนนจะติดพร้อมกันนะครับ เพราะว่า หลอดไฟสีแดง ไฟแดงขึ้นปุ๊บ คนก็ปล่อยให้คนเดินผ่านข้ามถนนนะครับ <coughs> นี่นะครับ พอหลอดไฟสีแดงติดปุ๊บ พอติดปุ๊บ แล้วก็มาอีกห้าวิก็จะสีเหลืองติดห้าวิ พอหมดไปห้าวิปุ๊บ สีแดงก็จะติดภายในห้าวิครับ พอหมดด้วยไฟเขียวปุ๊บ แล้วก็วนมาเป็นไฟแดงใหม่ครับ <coughs> แล้วก็ มา stop ครับ พอเราสั่ง stop ตัวนี้ปุ๊บ หลอดไฟก็จะทำงานให้มันเสร็จสิ้นก่อนครับ ถึงจะ หยุดทั้งวงจรนะครับ แต่ถ้าเราสั่ง emergency stop มันจะหยุดทันทีนะครับ เราลอง emergency stop นี่ครับ หยุดทันที นะครับ ผมขอจบ นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ